สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาก็ยังอยู่กั๋นตี้กาดกองต้านะครับ แต่เป๋นช่วงต๋อนเมื่อวันนะครับเนาะ ตี้เกยติดค้างไว้นะครับ ต๋อนเมื่อคืนว่าน่าจะมาตี้นี่นะครับ ไปกับ gotrivogo ครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ คราวแล้วเฮาดูต๋อนเมื่อคืนนะครับ วันนี้เฮามาเมื่อวันสำหรับวัดเกาะนะครับ วัดเกาะวาลุการามครับ เฮาเตียวเข้ากองมานะครับ ผ่านประตู๋โขงเปิ้นมานะครับ เฮาก็จะหันว่าตังหน้าวัดจะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับ จื้อว่าพระพุทธชยันตีนะครับ เปิ้นก็คงทำต๋อนฉลอง 2,600 ปี๋นะครับเนาะ ของก๋านตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตั้งเด่นเป๋นสีทองเลยนะครับ ตังหลังปู๊นก็จะหันว่ามีพระธาตุสีทองจัดงามเนาะครับ แต่ว่าหลังนั้น พระพุทธรูปชยันตีนี่นะครับ มีพระสีวลีนะครับ ตั้งอยู่นะครับ พระสีวลีเดินดงนี่นะครับ ตั้งอยู่บนฐานนะครับ เป๋นแต้นสีเขียวนะครับเนาะ ปื๊นแต้นนะครับ ไปกอยผ่อก็จะหันเหมือนเป๋นอย่างกับอุโมงค์เนี่ยนะครับ เปิ้นหื้อใจ๊สามารถลอดได้กะครับเนาะ ก็มีฮูปไว้นะครับ เฮาจะลองลอดกั๋นสักหน่อยครับเนาะ
ขอให้มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทอง
ลอดเข้าไปเปิ้นก็จะมีก๋านหื้อปอนนะครับ มีเสียงหื้อศีลหื้อปอนลอดออกมานะครับ ตังในก็เย็นดีครับ ต๋อนตี้แดดฮ้อนๆ นี่เนาะ เตียวมาหลังพระสีวลีสักหน่อยนะครับ ไปตังวันตกอะครับเนาะ จะหันว่ามีกุฏินะครับ มีหมู่กุฏิ เป๋นกุฏิทรงไทยนะครับเนาะ เป๋นกุฏิทรงไทยเหมือนกับไทยภาคกลางครับ ซึ่งถ้ามันไปอยู่แถวภาคกลางก็บ่น่าจะแปลกอะหยังนะครับ สำหรับบ้านเรือนอะหยังตี้เป๋นรูปทรงอย่างอี้นะครับ แต่พอมาอยู่ตังบ้านเฮานะครับ อยู่ลำปาง อยู่เจียงใหม่นี่ก็เป๋นแปลกแก่นต๋าเนาะครับ เพราะว่ามันเป๋นทรงภาคกลางครับ ทรงแหลมๆ หลังคาจิงๆ อี้นะครับเนาะ บ้านเฮาบ่ค่อยจะมีครับ มา เฮาปิ๊กมาตางขวาของพระสีวลีนะครับ เตียวมาก็จะมีอาคารน้อยๆ อยู่สองสามหลังนะครับ หลังแรกนี่เนาะครับ ลองเข้าไปสักหน่อยนะครับ ก็จะเป๋นอันศาลาตี้เปิ้นมีพระไว้หื้อไหว้หื้อสาเนาะครับเนาะ หลายองค์ครับ มีพระหลายองค์ รูปร่างแปลกๆ นะครับ แล้วก็มีพระประจ๋ำวันเกิดหื้อสำหรับไว้หื้อมาทำบุญทำตานอะหยังได้เนาะครับเนาะ จากอันอาคารหลังนี้นะครับ เตียวย้อนไปหน่อยนะครับ ก็จะหันมีอาคารแหมหลังนึ่งนะครับ จื้อว่าหอพระนอนเนาะครับเนาะ หอตี้สร้างตั้งแต่ปี๋ 2145 นะครับ อายุนี่ 400 กว่าปี๋แล้วครับนี่ ปะโถ เมินแต๊เมินว่านะครับ ถ้าดูต๋ามตี้เปิ้นเขียนไว้เนาะ ตางในนะครับ ก็จะเห็นว่ามีพระอย่างหลายองค์นะครับ แต่ตี้เฮาเห็นเด่นเลยก็คือ จะมีพระนอนตั้งอยู่นะครับ แล้วก็มีรูปปั้นนะครับ น่าจะเป๋นรูปปั้นของท่านเจ้าอาวาสนะครับ องค์ก่อนๆ เนาะ งามดีครับ สำหรับพระนอนองค์นี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป๋นปางปรินิพพานกั๋นนะครับ เพราะว่าสังเกตว่ามือเปิ้นตกลงตางข้างนะครับ มือบ่ได้ก๊ำหัวไว้เนาะ ถ้าเปิ้นเอามือก๊ำหัวไว้นี่ไสยาสน์นี่นะครับเนาะ ต๋อนนี้ตี้แต้นนอนของพระเจ้านี่เปิ้นก็มีกำจารึกอะหยังไว้บ่ฮู้นะครับ เป๋นกำเมืองนะ เป๋นตั๋วเมืองก็อย่างใดนี่นะครับ อ่านบ่ออกนะครับเนาะ ใผอ่านออกก็ไปอ่านสักหน่อย แต่เดาว่าน่าจะเป๋นเกี่ยวกับจื้อศรัทธาอย่างนี้เนาะครับเนาะ ครับ ก็มีรูปปั้นของอันเจ้าอาวาสหลายๆ องค์นะครับ ตี้เปิ้นมีจื้อเสียงของวัดนี้เนาะครับ เปิ้นก็มีคุณูปการกับวัดนะครับ เปิ้นก็หล่อรูปไว้เนาะ ตังหัวนอนของพระนอนนี่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะ ปางมารวิชัยนะ เป๋นทรงแบบพม่าเลยนะครับ ทรงเครื่องจัดงามนะครับ มีฉัตร มีชฎาอะหยังตวยเนาะครับ ทำไว้ละเอียดละออ ตั๋วองค์นี่เป๋นสีทองนะครับ ส่วนเครื่องทรงนี่นะครับ เปิ้นก็ใจ๊กระจกนะครับ กระจกสีเนี่ยมาตัดเป๋นอันน้อยๆ น้อยๆ แล้วก็มาติดเรียงกั๋นไว้นะ โอ้ ใจ๊ความเปียรขนาดนะครับ เรียงเป๋นลวดเป๋นลายนะครับ จ๋นเต็มองค์เลยครับ อันนี้ก็เป๋นอะหยังตี้มีก้าเนาะครับ น่ามาดูมาชมกั๋นเนาะครับเนาะ จากหอพระนอนเก่าแก่นี่นะครับ เฮาเตียวไปตังเหนือสักหน้อยนะครับ เฮาก็จะหันว่ามีอันอาคารเป๋นอาคารคอนกรีตนะครับ คงเป๋นสมัยใหม่หน้อยครับ สำหรับอาคารนี้นะครับ ลักษณะรูปร่างรูปทรงก็จะเป๋นของตังภาคกลางนะครับ เป๋นสามมุขนะครับ ตังหลังนะครับ หอพระนอนนี่ก็จะเป๋นพระธาตุนะครับ พระธาตุทรงเป๋นพม่าเลยนะครับ แล้วก็มีซุ้มสามด้านนะครับ มีพระธาตุบริวารอยู่ตึงสี่ด้านนะครับ ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ตี้สำคัญก็จะมีเสาหงส์นะครับ อยู่ตังใต้กับตังวันออกของพระธาตุนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป๋นลักษณะศิลปะแบบพม่าของมอญอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ตังในซุ้มปราสาทตึงสามด้านนี่ก็มีพระพุทธรูปอยู่ตังในนะครับ ลักษณะของพระพุทธรูปก็ บ่เหมือนกั๋นนะครับ ตึงสามอันสามด้านเนาะครับ ถัดจากอันพระธาตุมานะครับ ไปตางวันออกกั๋นเนาะ ไปตางออกนะครับ ก็จะหันว่ามีอันอะหยังฮะ น่าจะเป๋นพระวิหารกั๋นนะครับเนาะ ถ้าบ่พระวิหารก็เป๋นพระอุโบสถเนี่ยครับเนาะ ผมเดาเอานะครับ เป๋นคอนกรีตทรงแบบมัน แบบภาคกลางนะครับ แต่ตี้เตะต๋าเตะใจ๋แต๊ๆ เลยก็คืออันนี้นะครับ ก็คืออาคารตางข้างขวามือของอันพระวิหารนี่นะครับ ก็น่าจะเป๋นอาคารไม้หลังใหญ่เลยนะครับ โอ้ ใหญ่กว้างเลยครับ ทรงนี่เป๋นแบบภาคกลางชัดๆ เลยนะครับ เปิ้นบอกว่าเป๋นศาลาการเปรียญนะครับ ต๋อนนี้ก่ำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับ คงจะต้องใจ๊จ่าย ก้าใจ๊จ่ายบ่น้อยเลยนะครับ ใผมีจิตศรัทธาจะสแกน QR code บริจาคก็ได้นะครับ ลองได้เลยนะครับ ได้บริจาคเงินทองจ้วยเปิ้นในก๋านซ่อมแซม เฮาก็มีความสุขนะครับ เกิดมาจาติใดจะได้มีตี้อยู่ตี้อาศัยเนาะครับเนาะ ตังวันออกนะครับ ก็จะมีอันศาลาอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็เป๋นศาลาบำเพ็ญบุญนะครับ เป๋นคอนกรีต ถัดมานะก็เป๋นอันตะกี้นะครับ ศาลาการเปรียญนะครับ ทรงภาคกลางอย่างงามเลยนะครับ หลังใหญ่นะครับ เฮาก็ลองไปกอยนะครับ ว่าความงามหมอกใดนะครับ ศาลาก๋านเปรียญนี่นะครับ ก็เป๋นสองจั๊นนะครับ ใต้ถุนสูงเนาะ เป๋นไม้ผสมปูนนะครับ มีไม้หลายส่วน แล้วก็มีปูนอยู่พ่อง อย่างหมู่เสา หมู่อะหยังนี่นะครับ ก็เป๋นปูนนะครับ ราวระเบียงอันนี้ก็เป๋นปูนนะครับเนาะ แล้วก็เป๋นปูนหล่อเป๋นลวดลายขึ้นมา แต่ส่วนอื่นๆ อย่างหน้าบันอย่างอันนี้นะครับ โอ้ แกะสลักไม้ไว้จัดงามเลยนะครับ เป๋นไม้นะครับเนาะ จ้อฟ้าใบละกา อย่างนี้ก็เป๋นแบบภาคกลางนะครับ บ่ค่อยจะเหมือนของบ้านเฮาเต้าใด มีอาคารน้อยๆ เชื่อมต่อกับอาคารใหญ่นี่นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเป๋นอะหยังเหมือนกั๋นนะครับ แต่อาจจะเดาเอานะครับ อาจจะเป๋นตี้เอาไว้สำหรับเก็บของอะอย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลาตี้มีก๋านมีงานอะอย่างนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็ลองไปกอยสักหน้อยนะครับ ขึ้นขั้นไดนะครับ ขั้นไดก็เป๋นขั้นไดไม้จัดงามเลยครับ ถ้าได้ลงน้ำยาอย่างดีๆ นี่จะเหมาะขนาดนะครับ ไม้เปิ้นดีนะครับ เตียวขึ้นมาเปิ้นว่าบ่ต้องถอดเกิบก็ได้นะครับเนาะ ถ้าทำบูรณะแล้วถอดเกิบสักหน่อยก็จะดีนะครับเนาะ เปิ้นก็มีจื้อตี้บริจาคไว้นะครับ แต่ก่อน 10 บาท 15 บาทนี่ก็โธ่ ถ้าจะนักแล้วนะครับ ถ้าเป๋นสมัยก่อนนี่ก็ถ้าจะหลายสตางค์เนาะ แล้วเปิ้นก็นิยมตี้จะเอาจื้อเอาเสียงของคนบริจาคเนี่ย เขียนไว้ต๋ามประตู๋หน้าต่าง ไว้ต๋ามระเบียงไอ้เนี่ยครับ เขียนไว้หื้อคนอื่นได้ฮู้ว่าเปิ้นมีศรัทธาในก๋านบริจาค ในก๋านทำบุญทำตานเนาะ คนสมัยก่อนเปิ้นอั้นนะครับ สมัยนี้เปิ้นก็มีจัดตี้ไว้เนาะครับ เป๋นผนัง เป๋นฝา ไอ้เนี่ย ก็เขียนรายจื้อไว้ อันนั้นก็เรียบร้อยดีเหมือนกั๋นนะครับเนาะ เข้ามาดูตังในอาคารนะครับ ในอาคารศาลาเป๋นโถงโล่งนะครับ ปื๊นเป๋นปื๊นไม้เนาะ ดูแข็งแรงอยู่นะครับ สำหรับปื๊นไม้เนี่ย แสดงว่าไม้เปิ้นนี้จัดดี น่าจะเป๋นไม้สักนะครับ โอ้โห เหลี่ยมมากๆ ถ้าได้รับก๋านบูรณะดีๆ แล้วก็ โอ้ น่าดูแต๊ๆ ล่ะครับ สำหรับอาคารหลังนี้ เตียวมาตางวันออกนะครับ ตั๊ดป๋ายสุดนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปไม้นะครับ ทรงปางทรมานกายนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนอนเนาะ พระพุทธรูปยืนแหมสององค์ครับ พระพุทธรูปนอนนี่อันดูแปลกนะครับ พระพุทธรูปนอนแบบนอนหงาย เอามือไว้ตี้ขี้ปุ๋มอย่างอี้นี่บ่เกยหันนะครับ ผมไปตางใดก็บ่ค่อยหันนะครับ น่าจะเป๋นศิลปะแบบพม่านะครับ เพราะว่าดูต๋ามตี้เปิ้นแกะอะหยังรูปร่างนะครับ เป๋นศิลปะแบบพม่า แต่ก็สื่อความหมายแบบเรียบง่ายคล้ายคนนะครับ ทำหื้อพระพุทธเจ้านี่คล้ายคนเฮามากขึ้นนะครับ คนก็จะได้นับถือคำสอนว่าใจ๊กับคนเฮาได้นะครับ บ่ใจ้ว่าไปใจ๊กับคนตี้มีฤทธิ์มีเดชอะหยังอย่างเดียว บ่ใจ้นะครับเนาะ ตางด้านนี้นะครับ ติดกับพระนอนเนี่ยมาตางเหนือหน้อยเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปไม้นะครับ ปางประทานอภัย แล้วก็ปางอุ้มบาตรนะครับ แล้วก็มีตู้พระธรรมโบราณเนาะครับ อยู่ตางหลังแหมสองสามแก่นนะครับเนาะ ปางประทานอภัยนี่นิ้วเปิ้นจะตรงนะครับ ถ้าเป๋นปางอัน ปางหื้อพรนี่นิ้วเปิ้นจะงอหน้อยนะครับเนาะ อันนี้เฮามาดูนะครับ ผนังโดยรอบเนี่ยก็จะโปร่งนะครับ มีหน้าต่างนักนะครับ อันนี้ก็จะทำหื้ออากาศตางในนี่มันเย็นสบาย แล้วก็มีแสงสว่างอย่างเพียงพอนะครับ ในก๋านตี้จะหื้อบริเวณเนี่ยสว่างนะ บ่ต้องไปใจ๊ไฟเลยก็ได้นะครับเนาะ คนสมัยก่อนเปิ้นกึ๊ดไว้ดีนะครับ มาดูตางนอกก็จะหันว่ามีคันทวยหรือว่าค้ำยันนี่นะครับ เป๋นไม้แกะสลักลวดลายแบบบ่ได้ละเอียดอะหยังนักนะครับ ลักษณะลวดลายจะเหมือนกับอันของภาคกลาง เป๋นลายกนกอะหยังอี้นะครับ เฮาก็ดูกั๋นพอสมควรนะครับ สำหรับอาคารหลังนี้นะครับ ศาลาการเปรียญเก่า เก่าแก่แต๊ๆ นะครับ สำหรับศาลาการเปรียญนี่นะครับ อยู่กู้วัดมาเป๋น 200-300 ปี๋ปู้นละก้าเนาะครับเนาะ ใผมีจิตศรัทธาก็บริจาคได้นะครับ ต๋ามนี้นะครับ เลขบัญชีก็มีนะครับ ออกจากศาลาการเปรียญเก่านะครับ เฮาก็ดูมาตี้วิหาร วิหารนี่ก็เป๋นวิหารเก่าเหมือนกั๋นนะครับ หรือว่าจะเป๋นอุโบสถนะ ผมบ่แน่ใจ๋นะ แต่หลังใหญ่อี้เหมาเอาว่าเป๋นวิหารไว้ก่อนนะครับ หรืออาจจะเป๋นอุโบสถก็ได้นะครับ ก็เดินไปดูก็จะเห็นว่าลักษณะก็ยังเหมือนกับของภาคกลางอยู่นะครับ มีลายปูนปั้นนะ ยังอยู่แถวอันตังหน้านะครับ ตังหน้าบันจัดงามเหมือนกั๋นนะครับ ส่วนอันตังก๋างนี่ก็จะมีพระนั่งอยู่นะครับ พระพุทธรูปนั่งอยู่ เปิ้นก็ว่าปฏิสังขรณ์เมื่อ 2469 ก็ โอ้ นับได้ 97 ปี๋แล้ว ถ้า 2469 นี่นะครับเนาะ ก็เมินนักแกนะครับ แต่ต๋ามประวัติเปิ้นถ้าจะเมินเหลือหั้นนะครับเนาะ เฮาก็ไปกั๋นต่อครับ ไปตางวันออกนะครับ เตียวไปตางวันออกกั๋นสักหน้อยครับ เตียวผ่านฮ่มไม้หื้อเย็นใจ๋มานะครับ เฮาก็จะเห็นอันอาคารแหมหลังนึ่งนะครับ เป๋นอาคารจตุรมุขนะครับ สีขาวนะครับ ทรงปราสาทนะครับเนาะ โอ้ จัดงาม อันนี้ก็เห็นว่ามีมาเมินแล้วเหมือนกั๋นนะครับ มีมาเมินกู้วัดแห่งนี้นะครับ วัดเกาะนี่นะครับ อาคารหลังนี้ก็ตั้งเด่นเลยนะครับ อยู่บนฐานกลมนะ แต่ก่อนนี้ก็บ่ได้เป๋นฐานกลม เป๋นฮั้วไม้สลาบอย่างนี้นะครับ ต๋อนนี้เปิ้นก็ทำเป๋นฐานกลมไว้ แล้วก็มีคชสิงห์ มียักษ์อะหยังมาเฝ้านะครับ เตียวไปดูใก้ๆ ก็จะหันป้ายว่าอาคารเนี่ยเป๋นพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ เปิ้นว่าสร้างเมื่อปี๋ 2467 ก็ โอ้ 99 ปี๋แล้วนะ เก่าแก่นักแก่เหมือนกั๋นนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ เอาลองเตียวเข้าไปดูสักหน้อยเนาะครับ ก็ถ้าเตียวมาก็จะเห็นว่าตั๋วอาคารนะครับ เป๋นสองจั๊นนะครับ มีบันไดขึ้นตังบนนะครับ ส่วนตังลุ่มก็เป๋นห้องนะครับ เป๋นห้องถ้าจะใช้ในกิจการอย่างอื่นเนาะ ส่วนตังบนเนี่ย เฮาสามารถขึ้นไปได้นะครับ เตียวขึ้นบันไดนะครับ คนเฒ่าก็จะลำบากหน่อยนะครับ บันไดค่อนข้างจิงนะครับ เตียวตวยกั๋นไปนะครับ ขึ้นมาแผวตังบนนะครับ ฮ้อนหน่อยนะครับ ตังในเลยเย็นนะครับ เวลาเข้ามา เฮาก็จะหันมีแท่นหินอ่อนนะครับ สลักฮูปอันพระบาทสี่ฮอยนะครับ มีฮอยอยู่สี่ฮอย พร้อมลวดลายอย่างงามเลยนะครับ เป๋นลายสิงสาราสัตว์อะหยัง แล้วก็มีอันสาวกนั่งไหว้อยู่นะครับ เนี่ยก็เป๋นตั๋วแทนว่าศาสนาพุทธได้มาเถิงตี้นี่แล้วนะครับ เถิงสี่พระองค์ด้วยกั๋นนะครับ พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์แล้วนะครับ ก็จะหันว่าลายนิ้วก็จะมีก้นหอย มีอะหยังนะครับ ต๋ามพุทธลักษณะตี้เปิ้นว่ากั๋นไว้นะครับ มีหลายอย่างนะครับ ส่วนตั๋วผนังห้องนี่ก็จะเขียนเป๋นภาพพุทธประวัตินะครับ โดยน่าจะเป๋นสีฝุ่นลงบนพื้นปูนนะครับ ฝรั่งเปิ้นจะฮ้องอย่าง เฟรสโก้อะหยังเนี่ย ผมก็จ๋ำบ่ค่อยได้นะครับ เป๋นก๋านเขียนปูน เขียนสีลงไปบนปูนนะครับ น่าจะเป๋นสีปูน เดาเอาอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าลักษณะก๋านเขียนเนี่ยเป๋นลักษณะแบบภาคกลางนะครับ คือเขียนค่อนข้างจะคล้ายๆ จริงนะครับ แล้วก็มีฮูปพระพุทธเจ้า มีฮูปพุทธสาวกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ในบางจุดนะครับ มันก็เป๋นลูกเล่นของอันคนเขียนฮูปนะครับ อาจจะมีฮูปตี้เป๋นเรื่องราวของโลกียภพนะครับ เป๋นก๋านสมสู้กั๋น เป๋นอะไรอย่างนี้นะครับ ความสนุกสนานนี่นะครับ เป๋นโลกียภพนะครับ อันนี้ก็เปิ้นก็เขียนหื้อหันว่าเป๋นอันนึ่งนะครับ เป๋นตุ๊กข์ เป๋นวัฏสงสารนี่เนาะ เหมือนกับว่าพุทธเจ้ามาเตสน์หื้อฟังว่าอั้น แล้วก็มีแหมภพนึ่งนะครับ ก็เป๋นเทวภพอยู่ตางบนนะครับ ก็เป๋นมีเหล่าเทวดานางฟ้าอย่างงดงามนะครับ อยู่บนฟ้าบนสวรรค์ปู้นนะครับ อันนี้ก็คงเป๋นต๋ามกำสอนนะครับ เฮามาดูตี้อันแท่นหินอ่อนจารึกนี่นะครับ เปิ้นก็จารึกอันจื้อผู้สร้างไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าไปสร้างมาจากตี้ไหนนะครับ รู้สึกว่าจะเป๋นเมืองบัณฑาเลย์นะครับ ประเทศเมียนมาปู้นนะครับ แต่ก่อนฮ้องว่าพม่า เขียนภาษาฝรั่งว่าเบอร์มา อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับพระบาทสี่ฮอยเนาะ อันนี้เป๋นอันตี้ทำไว้นะครับ มันคนละอันกับตี้เจียงใหม่ปู้นนะครับ ตี้เจียงใหม่ตี้วัดพระบาทสี่ฮอยปู้นก็มีนะครับ อยู่บนแท่งหินเลยนะครับ เฮาออกจากห้องพระบาทนะครับ มาตางเหนือต่อนะครับ มายืนส่องตางบนนี่ก็หันไปไก๋นะครับ เฮาก็จะหันแม่น้ำวังอยู่ตางหน้านะครับ แล้วก็จะหันว่ามีศาลเจ้าจีนตวยนะครับเนาะ เพราะว่าตี้นี่นะครับ ว่าคาดว่าสมัยก่อนนี่ก็คงเป๋นตี้ตี้คนมาทำมาก๊าขายกั๋นนักนะครับ อย่างว่านะเนาะ ก็จะมีคนต่างถิ่น ตึงคนภาคกลาง มีคนตี้เป๋นคนจีน คนอะหยังหลายอย่างนะครับ มา เพราะนั้นเปิ้นก็เลยมาแป๋งวัดแป๋งวาไว้ตี้นี่นะครับ เตียวลงมาเฮาก็จะหันนั้นมีพระแม่ธรณีนะครับ อยู่ในสระน้ำนะ ต๋อนนี้น้ำก็บ่ค่อยมีนะครับ อาจจะอยู่ระหว่างบูรณะอยู่ก็อย่างใดนี่นะครับเนาะ ก็บ่มีน้ำครับ เตียวผ่านพระแม่ธรณีบีบมวยผมมานะครับ ก็จะหันมีเนี่ยครับ ศาลเจ้า ตังเลยศาลเจ้าไปนะครับ ก็จะเป๋นขัวนะครับ มีขัว หรือสะพานรัชดาภิเษกอยู่ตรงปู๊นไก๋ๆ นะครับ แล้วก็มีขัวน้อยแหมขัวนึ่งนะครับ ดูต๋ามแม่น้ำแล้วก็กึ๊ดเถิงสมัยก่อนนะครับ ว่าตี้นี่นี่คงจะมีก๋านก๊าขาย มีเฮือ มีอะหยังมานักคึกคักขนาดเนาะ แต่ต๋อนนี้นี่มีถนนตัดผ่านแล้วเนี่ย ก็ทำหื้อความสำคัญของก๋านก๊าขายตางน้ำนี่ลดลงไปนะครับ ต้าน้ำนี่จัดใหญ่นะครับ แสดงว่าคงจะมีคนคึกคักนะครับ เฮาก็ลองจินตนาก๋ารเอาว่า โอ้ คนมาซื้อมาขายขึ้นตี้ต้าน้ำนี่นะครับ เอาของมาขายมาแลกกั๋นนี่นะครับ นะ ก็มาไหว้เจ้าเองนะครับ ตี้ตังในศาลนี่นะครับ ก็จะศาลเป๋นศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ กับมีแหมองค์ก็คือพระโพธิสัตว์มิเล็กฮุดอี้นะครับ ตี้อันเหมือนปูแปะนี่นะครับ เปิ้นฮ้องว่าพระโพธิสัตว์มิเล็กฮุด จะเห็นว่าโล่งๆ นะครับ นะ โล่งๆ ก็บรรยากาศก็เหมือนศาลเจ้าจีนทั่วๆ ไปนะครับเนาะ ก็คงจะมีคนมาไหว้สาหลังจากทำมาค้าขายในสมัยก่อนหลายอยู่นะครับเนาะ ก็เป๋นตี้พึ่งทางใจ๋ เพราะก๋านเดินทางจากทางน้ำนี่นะครับ มันก็จะอาจมีอันตรายพ่องหยังพ่องนะครับ เจอศาลเจ้าอะหยังก็ได้เป๋นตี้เปิ้งเนาะครับ เฮาก็จะเห็นว่าก๋านตี้มีศาลเจ้าจีนอยู่เนี่ย ย่อมแสดงว่าตี้นี่เนี่ยเกยเป๋นย่านก๋านค้านะครับ ตี้สำคัญของคนจีนเนาะ คนจีนไปเถิงไหนก็เอาศาลเจ้าไปเถิงหั้นนะครับนะ เวลาทำมาค้าขายเปิ้นก็จะมีก๋านทำบุญนะครับ มีก๋านทำทาน มีก๋านไหว้เจ้าสวดมนต์เพื่อทำหื้อจิตใจ๋สงบนะครับ เปิ้นก็สร้างกรรมดีนะครับ เพื่อกรรมดีนี้จะได้ไปส่งผลดีๆ ต่อไปนะครับ เฮาก็เตียวจากอันศาลเจ้านะครับ มานะครับ ก็จะดูเงียบๆ เหงาๆ หน่อยนะครับ เพราะว่าก๋านค้ามันเปลี่ยนแปลงจากถนนสายกองต้านี่นะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็เป๋นถนนสายอื่นไปเหียนะครับ กองต้าก็เลยเงียบเหงา ต้าเรือก็เงียบเหงานะครับ มีแต่ต้ากว้างๆ ไว้นะครับ น่าจะมีก๋านพัฒนาหื้อมีก๋านล่องเรืออะหยังนี่นะครับเนาะ เอาก๋านท่องเที่ยวมาแตนนะครับ ถัดจากศาลเจ้านะครับ ก็มีศาลาหลังย่อมๆ นะครับ จื้อศาลาว่าศาลาธรรมะตั้งสันติสุขนี่นะครับ ก็เป๋นศาลาในแบบจีนนะครับ โปร่งๆ โล่งๆ นะครับนะ ส่วนใหญ่ก็ใจ๊สีแดงอย่างนี้นะครับ ในก๋านตกแต่งเนาะ ก็จะมีพระสังฆจายนะครับ อย่างนี้เป๋นพระสังฆจายนะครับ เป๋นพระอ้วน แต่ว่านุ่งห่มจีวรเรียบร้อยเนี่ย นี่เป๋นพระสังฆจายนะครับ บ่ใจ้อันพระโพธิสัตว์นะครับ ตั้งอยู่อันปื๊น กำกล่าวตี้ว่าเมตตาธรรมเป๋นเครื่องค้ำจุนโลกนี่นะครับ ก็เหมือนกับพระเปิ้นมาสอนเฮาว่าเมตตาธรรมเนี่ยเป๋นเครื่องตี้ค้ำจูโลกนะครับ คนเฮาถึงแม้จะก๊าขายทำธุรกิจอย่างไรก็แล้วแต่ ควรจะมีเมตตาธรรมต่อกั๋นนะครับ คนเฮาบ่ควรห้ำหั่นกั๋นด้วยความโกรธนะ ความเอารัดเอาเปรียบหรือความโลภนะครับ ศาลาหลังนี้ถึงแม้จะเป๋นพระของไทยนะครับ แต่ว่าก๋านตกแต่งเปิ้นก็เป๋นแบบจีนนะครับเนาะ ก็จะมี อันนี้จะเป๋นสิงห์กับว่าหมาก็บ่ฮู้นะครับ ของจีน เฮาก็ดูวัดเกาะวาลุการาม ซึ่งเป๋นวัดไทยนะครับ ลักษณะวัดไทยภาคกลางผสมผสานกับศิลปะของพม่าของจีนหลายอย่างนะครับ แล้วก็ผ่านหลายวัฒนธรรม ผ่านยุคสมัยมามากมายนะครับ วัดแห่งนี้ก็อาจจะมีเรื่องเล่า เวลาเฮาเตียวเข้าไปนะ ถนนทุกสายก็มีเรื่องเล่านะครับ ก๋านเตียวไปทุกก้าวก็มีเรื่องเล่า เพียงแต่ว่าเฮาจะย้อนนึกถึงมันหรือเปล่านะครับ แต่บ่ว่ากาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปจาใดก็ต๋ามนะครับ เสียงแห่งธรรมะที่กล่าวถึงความเมตต๋านี้ก็ยังดังอยู่นะครับ อย่างตี้เปิ้นเขียนไว้นะครับ เพราะว่าเมตตาธรรมเป๋นเครื่องค้ำจุนโลกนะครับ โลกนี้ยังอยู่สงบเย็นได้ แม้จะต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ก็เพราะว่ามีความเมตตาซึ่งกั๋นนะครับ บ่ใจ้เพียงแค่ว่ากับคนนะครับ กับสัตว์สิ่งหิ่งห้อยจิตวิญญาณภูตผีอะหยังก็แล้วแต่นะครับ สิ่งตี้มองเห็น สิ่งตี้บ่มองเห็นอะหยังก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเฮามีความเมตตาบ่เบียดกั๋นนะครับ บ่เบียนกั๋นนะครับ ทุกอย่างก็จะอยู่สงบร่มเย็นนะครับ ก็ขอหื้อทุกท่านมีความสุขสงบเย็นด้วยเมตตาธรรมซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จะไปต่อตี้ไหนแล้วก็ติดตามกั๋นนะครับ สวัสดีครับ จาก Loongtrivo ครับ